บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับรีสอร์ทพักเป็นหลังก็มีบนแพก็มีนะครับ มีหลายสีให้เลือกหลายหลังหลายแบบนะครับ วิวโดยรอบๆ บรรยากาศดีมากครับ ร่มรื่นติดแม่น้ำแควใหญ่เลยนะครับ หลากสี เช่าเป็นหลังก็ได้ หรือจะนอนแพก็ได้นะบ้านสไตล์ทรงยุโรปนะครับ มีหลังเล็กหลังใหญ่หลากสี ด้านขวาก็มีนะจะเป็นครอบครัวใหญ่หรือมาเป็นกลุ่มใหญ่ก็ได้นะครับ มีที่พักสวยงาม เยอะแยะนะครับ บรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้นานาพันธุ์นะครับวันนี้เราพักอยู่หลังสีชมพูนี่ฮะวันนี้เมื่อคืนได้พักครับ หลับสบายแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับร่มรื่นฝนตกนิดหน่อย พอได้บรรยากาศนี่นะครับ หลังที่พัก หลังสีชมพูนี่นะครับ ห้องพักคืนละ1,200เท่านั้นเอง หลังหนึ่ง1,200นะ แต่ถ้านอนแพ1,500เลือกเป็นหลังดีกว่านะประหยัดสะดวกและเป็นส่วนตัวนะครับเฮ้ยจะตกนะครับร่มรื่นสวยงาม มีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนี่เองเมืองกาญจนบุรีนะครับผม